เก็บเห็ดหูหนูแบบไหนนะคะ เอาไว้กินให้อยู่ได้นานเป็นปีเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกแล้วค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้แค่เลมีวิธีเก็บเห็ดหูหนูนะคะ ให้อยู่ได้นานเป็นปีมาแบ่งปันกันค่ะสำหรับใครที่มีเห็ดหูหนูเยอะหรือว่าอยู่ต่างประเทศนะคะ ต้องเก็บอาหารเก็บของสดไว้ให้อยู่เป็นปี เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตัดนะคะ ใช้กรรไกรตัดเห็ดหูหนูออกจากโคนเขาก่อนค่ะ ตรงโคนเนี่ยเขาจะมีพวกเศษไม้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงโคนห้ามเอานะ เอาแต่เฉพาะเห็ดพอค่ะ ตรงโคนเนี่ยตัดทิ้งไปได้เลยนะคะ นี่ค่ะเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงโคนทิ้งได้เลยค่ะ เมื่อตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนถัดไปกันได้เลย ขั้นตอนถัดไปนะคะ ก็ต้องนำมาล้างน้ำทำความสะอาดก่อนที่เราจะนำไปเก็บเนาะ กับข้าวทุกอย่างอาหารทุกอย่างของสดทุกอย่างเราต้องล้างน้ำทำความสะอาดก่อนเก็บนะคะจากนั้นเราก็ตั้งน้ำต้มให้เดือดค่ะ เมื่อน้ำเดือดแล้ว เราก็นำเห็ดหูหนูนะคะ ลงไปลวกได้เลย ระยะเวลาในการลวกนะคะ ก็ต้มให้เดือดอีกรอบนึงค่ะ หรือประมาณ หก นาทีถึง เจ็ด นาทีนะคะ เห็ดหูหนูไม่ต้องลวกนานนะคะ แค่ หกเจ็ด นาทีเขาก็จะสุกแล้วค่ะ ถ้ายิ่งลวกนานเดี๋ยวเขาจะยิ่งเปื่อยเนาะ นี่ค่ะ เมื่อน้ำเดือดอีกรอบหนึ่งนะคะ แค่นี้เขาก็สุกแล้ว เราก็ทำการตักออกไปพักไว้ข้างนอกได้เลยค่ะ พักไว้ข้างนอกนะคะ เราก็จะพักไว้ให้เขาเย็นสนิทก่อนที่เราจะทำการเก็บค่ะ ตั้งพักไว้ให้เย็นสนิทเลยนะคะ เมื่อเห็ดเย็นสนิทแล้วนะคะ เราก็นำมาบรรจุใส่ถุงค่ะ ใส่ถุง หนึ่งถุงต่อการทำกับข้าว หนึ่งครั้งนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เวลาทำกับข้าวเราก็เอาออกมาทีละถุงค่ะ ที่เหลือจะได้ไม่เสีย พับถุงให้เรียบร้อย แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เก็บง่ายๆนะคะ นำถุงนะคะมาเรียงใส่ถุงหูหิ้วอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ผูกให้เรียบร้อย จากนั้นก็นำไปแช่ไว้ในตู้เย็นในช่องฟิตอยู่ได้นานเป็นปีๆเลยค่ะ ค่ะ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามให้กับช่องของแค่เลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ